โอเควันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะ อยู่กับน้องไอตัวนี้เลยบอกแบบเพิ่งเล่นมามันก็แบบ ก็อยู่ในเกม Roblox นี่แหละคือ อะไรวะ โอเค อาบน้ำก่อนไป อุ้ย ฮะ แบต มันไหม มันไหม ไปต่อ คุณอาบน้ำอีกแล้วเหรอคะ ดิฉันให้เพิ่งให้คุณอาบน้ำเสร็จนะคะเมื่อกี้ แล้วก็วางมา นอนไปนะคะ ทันที เนี่ยปัญหา สร้างของเหรอ ที่นอน โอเคที่นอน ไม่เป็นหรอ บายใจ ฟรีทุกอันเลยคืออะไรคะ คืออะไรเนี่ย คุณสร้างทำไมอ่ะ เอาออก ไม่เป็น ทำไมอ่ะ อ๋อโอเค ไม่เอาแหละไม่ต้องสร้างหรอกนะโอเคเดี๋ยวเราไปประจนภัยกันเลยเป็นไง ขี่ โอเค ไม่ต้องใส่หรอกนะว่าทำไมถึงตัวเป็นแบบนี้ เพราะในด่านนี้มันสามารถแต่งตัวได้ โอเค พาเราไปหาเป็นกินกัน ดู เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ บินบินทลายทลายลมบินลองบินลอยบิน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 อะเดี๋ยว ที่นี่ที่ไหนอะสเก็ตน้ำแข็งเหรอ โคตรลื่นอะ โคตรลื่นอะเฮ้ย กล่องสมบัติ ทำไมเปิดไม่ได้อะ ฮะ อู้ อะไรเนี่ย บิดไป back to อะอะไรอะในนี้ก็มีเหรอ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย โอ้โหกระเด็นออกมารัวๆเลยอ่ะ เอ้ยดีอยู่ เนี่ยก็แค่เปิดอันนี้แล้วมันก็จะมีของเด้งๆออกมา ไปเถิดน้องสิงโต นี่เขามีปลาโลมาด้วย ฮะ บินได้ด้วยเหรอ จู <laughs> เราจะไปหาอะไรกินแหละ พอเรามี อาหารอยู่ กิน เธอกินหรือเธอเล่นคะ เหมือนเล่นอะ เหมือนเล่นอะ เหมือนไม่ได้กินนะ ปิงปิงแฮะ โอเคแต่กูก็ไม่เป็นไรอะไรมากขนาดนั้น อาหารใช่มั้ย มีอะไรเพียบเลย นมก็มี เนื้อไก่เหรอ โอเคเดี๋ยวซื้อแอปเปิลไม่ต้องซื้อละซื้อน้ำไป1ขวด2 ปิ๋ง2บู แล้วก็เอาเนื้อย่างไป1อัน แล้วก็ นมช็อกโกแลต1 2กล่อง โอเคไปเลยน้องเสือ โห โคตรเดือดเด้งเลยอะ อาน้ำมันหิวน้ำบ่อยมากเลย ไปเลย มา พาไปนอน ขโมย อะไรเนี่ย ฮะ คืออะไรอ่ะ นี่เขามีหมาด้วยด็อก เขาเลยเป็นสิงโตเหรอชิบมุย กับเห็ด เห็ดอันนี้มันชื่อมูซี่เหรอ ก็หายน้ำ <laughs> มาเล่น คิดว่าดิฉันจะซื้อไหม ไม่ซื้อหรอก ไม่ซื้อแต่ก็กดมาแล้ว ปาดิดุส ฉันขี่ภูมิลอยได้ <laughs> ฉันขี่อะไรอยู่ หมวกปริศนา จูม ฉันเจอแค่หมวกปริศนา สีโตฉันหาย โอเค ลูกรักกูกลับมาแล้ว <laughs> เราก็ต้องลงจอดแบบยอดเยี่ยมเลยนะคะขอบคุณค่ะ ลื่นเท่าไหร่เนี่ย เปียโน เปิดไม่ได้หนูได้ติดลิขสิทธิ์ อันนี้เราเคยมาซื้อแล้วนะที่ร้านน่ะ รู้ไหมซื้ออะไรไป โดนัทกับ ชานม นี่แหละที่ซื้อไป นี่เขามีเป็ดด้วย ไข่พื้นฐานเรา แล้วขอเลิกยืมเอาไปเลี้ยงก่อนนะ เอาไปเลี้ยงก่อน พี่ ฉลามผสมหมา ดูสิ ดูน้องสิ น้องเป็นฉลามผสมหมาเหรอ โอเค กูเข้าใจละ กูขี่ผมอะไรได้ <laughs> ปูสีไตปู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 สี เฟส กูจะพาเด็กขึ้นไปต่อยมวย <laughs> ไป ไข่เราต้องยกกล้ามนะคะ ไข่ยกกล้าม <laughs> ไข่ยกกล้าม นี่มันให้สัตว์หรือกูเตะต่อยอะนะ ฉันงง ปลาฉลาม นี่ก็ถือว่าปลาเนาะ อู้ฉันบินได้ ไม่ได้ได้บุ้ยเอาไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ อันเนี้ย สุดๆเลย ดึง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  ดึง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  ไข่ตก ฉันเป็นฉัน ไม่โดดได้หนึ่งจ้ะ ฉันจะแสดงอู้หู เฮ้ยเขาได้นกฟลามิงโก้ด้วย ปากกาจะเรียก เอาบานาน่าไปกินดีกว่า บานาน่า กินกล้วย ความพิเศษ ฉันเพิ่งออกมา ไม่เป็นไร สกปรก โอเคกูเข้าใจ อันนี้คือร้านที่เราเข้าไปซื้อของมาก็คือจานบินนั่นเอง จานร่อนดิไม่ใช่จานบิน แล้วก็เห็นหมวกไหมที่มันเป็นแบบหมวกอะไรพวกนั้นแล้วก็ซื้อหมวกให้เราเหมือนกัน ดูสิเนี่ยมันสามารถซื้อตัวละครได้ด้วยอันนี้เราไม่ได้ซื้อนะเรารับจากนี้เอา มันมีของรับเยอะอยู่ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะ ดูสิ อะไรอ่ะ ก็ซื้อ เป็นไงเลื่อนอายุ อู้ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ หิว แล้วก็น่าจะซื้ออาหารตุนไว้ด้วยนะ น้องไปเข้าโรงพยาบาลก่อน น้องป่วย เดี๋ยวได้หิวอาหารอีกนะเดี๋ยวกูจะโอ้โหกูพูดยังไม่ทันขาดคำ ไหน เนี่ยแถวนี้มีของเยอะก็เลยมาเปิดกล่องสุ่มเล่นๆ เพื่ออะไรไม่รู้ อ๋ออีเปียกมันเป็นคนอันนั้น มันตีอยู่ ดิ ตัวต่อไปเป็นไอเปียกตัวนี้ด้วยเหรอน่าจะมี2ตัวแล้วปะ ดูแลใครเป็นคนตี น้องไข่ก็ตีได้ดูสิ ไปเถอะ ที่เราก็ว่าจะแบบอันนั้นนะ เรื่องนี้มันมีอะไรให้ซื้อกินไหม ซื้อให้น้องอะ เนยไม่เอา ไม่เอา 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 มีนมแล้ว ตัวเลยเหรอ หมา คนตอแหล เธอไม่สวยเลยนะ แต่ให้ฉันดู พอ โอ้ยน้องเสือกูดีกว่า ไอ้เงา แมวกูยังหน้ากูเลยเลย ดีๆเป็นเกิดมามันมานั่งตรงนั้นเลยลาไปดูดิ โยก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  ไปโรด วู้ ที่นี่ที่ไหน อะดิ เจาะเจาะลูกเจาะ เจาะมันเลยไปเลยลูกเออนั่นได้แล้วไปต่อ เฮ้ย ว้าว เสือ เสือ อะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวมาเล่นกัน เหมือนจะมีของเล่นอยู่นี่ไงของเล่น ไป วิ่งหนี ให้มันคาบมันนั่นแหละขี้เกียจถือ เอา แล้วมึงปล่อยจานร้อนไปไหนเพื่อน โยนไปเลยวู้ ปราสาทน้ำแข็งเหรอ เอามานี่ดิ โอเควันนี้เราก็ขอปิดคลิปกันไปก่อนนะส่วนอันนี้บ๊ายบาย ไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ